สวัสดีครับ วันนี้ทาง เอส ที ขอเปิดตัวสินค้าอย่างเป็นทางการ ประตูไม่มีล้อไม่มีรางไม่มีเพลา เรามาฟังคุณสมบัติพร้อมกันได้เลยครับ ประตูไม่มีล้อไม่มีเพลาคุณสมบัติพิเศษของประตูรุ่นนี้ไม่มีรางไม่มีการแขวน ระยะเวลาการติดตั้งรวดเร็ว อายุการใช้งานมีความคงทนแข็งแรงสมบูรณ์ ประตูไม่มีล้อไม่มีเพลามีทั้งแบบอลูมิเนียมเกรดพิเศษ หกศูนย์หกสาม ที ห้า อบแข็งและแบบเหล็กชุบกัลวาไนกันสนิม แบบอลูมิเนียมสามารถทำความยาวสุด Open Clear เริ่มต้น สาม เมตร ถึง สิบหก เมตร แบบเหล็กสามารถทำความยาวสุด Open Clear เริ่มต้น สาม เมตร ถึง สิบ เมตร ขนาดของประตูและแบบสามารถทำเป็นประตูรั้วบ้านที่พักอาศัยโกดังคลังสินค้าโรงงาน เป็นต้น แก้ไขปัญหาที่รางตกรางเบี้ยวหรือต่อรากเทคานระยะยาวพื้นทรุดดินทรุด ประตูไม่มีล้อไม่มีเพลาบานสีเทารุ่นนี้ผลิตจากเหล็กชุบกัลวาไนขนาดความยาว สิบ เมตร หางประตู สาม เมตร รวมประตูบานนี้ความยาว สิบสาม เมตร สูง สอง เมตร โดยสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมในการควบคุมแบบระบบรีโมทคอนโทรลและสั่งเปิดปิดแบบแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟน ส่วนประตูบานสีน้ำเงินรุ่นนี้ผลิตจากเหล็กชุบกัลวาไนขนาดความยาว เจ็ด เมตร หางประตู สาม เมตร รวมประตูบานนี้ความยาว สิบ เมตร สูง สอง เมตร สามารถติดตั้งใช้ระบบเหมือนกับรุ่นบานสีเทาได้ หากสนใจติดต่อตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับ